อยากออกจากงานประจำไปทำธุรกิจส่วนตัวจะทำยังไงดีคะโค้ชนะครับ มีลูกศิษย์แล้วก็ลูกค้านะครับที่นะครับมาเรียนออนไลน์หรือมาให้โค้ชเป็น consult ให้นะครับ บางคนก็เป็นพนักงานประจำอยู่ บางคนก็ตัดสินใจว่าจะลาออกจากงานมาทำธุรกิจของตัวเองดีหรือเปล่านะครับ วันนี้โค้ชเค้กก็ได้บอกว่าวันนี้ถ้าเราจะตัดสินใจทำธุรกิจส่วนตัวนะฮะหลังจากที่เราทำงานประจำเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีครับ แต่โค้ชเค้กเนี่ยนะครับก็จะมาบอกว่าถ้าวันนี้อยากจะทำธุรกิจส่วนตัวกลับมาอีกทางเลือกหนึ่งก็คือหางานเสริมทำก่อนนะครับหลังเลิกงานเพื่อทดสอบก่อนไปทำธุรกิจส่วนตัวเต็มๆนะครับทีนี้วิธีการปัจจัยนะครับที่จะมาดูว่าตัวเองเนี่ยในการพร้อมในเรื่องของการทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยมันต้องมีอะไรบ้าง ด้านแรกนะครับก็คือหนึ่งในเรื่องของความสามารถหนึ่งนะครับความรู้ที่เราจะต้องมีธุรกิจนั้น เรามีความรู้เรื่องนั้นหรือยังนะครับเรารู้จักคู่แข่งไหมหรือว่าความรู้ในธุรกิจที่เราจะทำสองนะครับทักษะเรามีความชำนาญในเรื่องของงานที่เราจะไปทำธุรกิจส่วนตัวไหมนะฮะเรามีวิธีการรับลูกค้ายังไงขายสินค้ายังไงบริหารจัดการยังไงสามนะครับเรามีประสบการณ์ในการทำธุรกิจนั้นๆไหมนะครับสี่สุดท้ายนะครับเรามีวุฒิภาวะทางอารมณ์ไหมเพราะแน่นอนว่าถ้าวันนี้คุณโดดออกไปทำธุรกิจส่วนตัว คุณต้องรับความกดดันมากกว่าทำงานประจำนะคุณต้องค่ารับค่าผิดชอบนะครับหลายๆอย่างทีนี้พอเรามาดูเรื่องตัวเราแล้ว เรามีความรู้ไหมมีทักษะไหมมีประสบการณ์ไหมแล้วมีวุฒิภาวะไหมมาดูด้านทรัพยากรครับตรงนี้สำคัญหลังจากที่ ความรู้พร้อมตัวพร้อมแล้วมาดูเรื่องทรัพยากรหนึ่งครับเรามีการเงินที่สามารถจะโฟลว์ธุรกิจเราได้ไหมสองครับเรามีคนพอที่จะเป็นลูกจ้างทำงานกับเราได้ไหมมีเงินจ่ายเงินเดือนเข้าไหมสามนะครับเรามีสถานที่ในการทำธุรกิจหรือเปล่าสี่เรามีอุปกรณ์ไหมห้าเรามีเวลาในการทุ่มเทในการทำธุรกิจเราหรือเปล่าแปลว่าตอบโจทย์ในใจดูนะว่านะครับในเรื่องของตัวเราความรู้ทักษะประสบการณ์วุฒิภาวะมีพร้อมไหมสองเงินคนอุปกรณ์นะครับสถานที่แล้วก็เวลาเรามีหรือเปล่าถ้ามีอย่างที่บอกนะครับลุยเลยนะครับวางแผนแล้วก็ออกมาลุยเลยแต่ยังไม่มีโค้ชเค้กแนะนำว่านะครับในสมัยนี้คนเนี่ยสามารถทำงานประจำแล้วบางคนก็มาทำงานเสริมหรือบางคนสามารถทำธุรกิจส่วนตัวควบคู่งานประจำด้วยนะครับด้วยการเทคโนโลยีในเรื่องของออนไลน์ เราสามารถนะครับแบ่งเวลานะครับหลังเลิกงานไปทำธุรกิจเครือข่ายไปทำประกันชีวิตไปขายของออนไลน์ไปทำธุรกิจต่างๆได้หรือสองนะครับเราสามารถที่จะทำธุรกิจควบคู่กับการทำงานประจำได้นะครับเดี๋ยวโค้ชเค้กจะบอกในคลิปหน้าว่าเราจะสร้างตัวตนควบคู่กับงานประจำอย่างไรอย่าลืมนะครับดูสองอย่างนี้ก่อนแล้วค่อยตัดสินใจนะครับ